หน่อไม้ลวกหน่อไม้ลวก เผาไฟแล้ว อ่อนๆ อุปกรณ์ การเคี่ยนหน่อไม้ก็คือไม้จิ้มแจ่วเนาะ ไม้จิ้มฟัน ทำให้มีเส้นเห็นไหม เส้นแบบสวยงามนะ เส้นสวยนะ ไม้จิ้มฟัน เริ่มต้นเราเด็ดหัวก่อนนะเด็ดตรงหัวมันตรงโคนมัน วิธีการเคี่ยนหน่อไม้ ทำหน่อไม้ให้เป็นเส้น วิถีชีวิต ชาวบ้าน ภูมิปัญญา อยากได้เส้นสวยหน่อยก็ถี่ๆหน่อยนะ ถี่หน่อย เส้นจะออกมาสวย ดู ไม้จิ้มฟันสองอันสามอันก็ได้แล้วแต่อันเดียวก็ได้แล้วแต่ แต่ส่วนมากผมจะใช้สองอัน เป็นหน่อไม้ลวกนะอ่อนๆนะ เป็นเส้นเป็นเส้นสวยๆนะ เป็นเส้น ไปเผาไฟมาแล้ว หน่อไม้ ถ้าเป็น บ้านนอกเราก็ มันมีหลายวิธีนะหน่อไม้แห้งแบบนี้ มีหลายวิธีทำถนอมถนอมอาหาร นะนี่ ถ้าถนอมถ้าถนอมอาหารเขาจะขูดเอาตรงนี้ ปื๊ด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  เขาจะเหลือตรง ทำเป็นเส้นแล้วเขาจะเหลือตรงตรงปลายมันตรงตรงปลายตรงเนี้ย ไว้ถ้าจะตากแห้งนะ เวลาเก็บมันจะได้เก็บง่าย ก็จะตากแห้ง มีหลายวิธีนะหน่อไม้ไม่เยอะ ทำ ชอบเล็กๆก็ ทีๆหน่อยก็ได้ ย้ำที่กับทีๆหน่อยเวลาเวลาขูด ภาษาอีสานบอกเซียนหน่อไม้ เซียนหน่อไม้ บางคนเขาใช้เข็มนะ บางคนใช้ตีตะปู ตีตะปูเหน็บใส่กับไม้ ตีทีหน่อยนะที่เขาถอดเข็มปลานะ มีหลายวิธี วิธีนี้ดีที่สุดภูมิปัญญาชาวบ้าน การถนอมอาหารก็มีหลากหลายวิธีหน่อไม้ตากแห้ง ถ้าตากแห้งมันจะเป็นแบบนี้เขาจะไว้อย่างเงี้ยเห็นไหม หน่อไม้ตากแห้งเขาจะไว้อย่างเงี้ย จนจะมีที่จับอยู่ตรงนี้ ตรงยอดหน่อเนี่ย แต่ที่นี่เราคือว่าหน่อไม้มีน้อยเราก็ต้อง จัดการ จะห่อหมกหรือว่า จะซุปทำแหนมหน่อไม้ก็ได้นะ ตามที่จริงแล้ว ทำแหนมหน่อไม้ก็ได้เหมือนกัน ตัวนี้รู้สึกว่าจะแข็งนะเอาออก อืมแข็งเอาหัวมันออก ก็เสี้ยนต่อ นี่เสี้ยนอย่างเงี้ย ดีๆหน่อย อืม เราจะได้หน่อไม้เส้นสวยๆไว้ห่อหมก ห่อหมก หรือว่าอุก็ได้อุน้ำอุจุใส่ยานั่งห่อหมกหม้อก็ได้หรือจะห่อหมกใบตองก็ได้ ทำเป็นแหนมก็ได้หรือว่าจะแกงก็ได้มันมีหลายอย่างแกงน้ำ นี่หน่อไม้เส้น เอาด้วยไม้ขีดควัน นะ นี่ จะเอาเส้นใหญ่เส้นเล็กพันธนาการได้เลยด้วยตัวเองมือ ตามใจชอบ นะ ตามใจชอบเลยครับผม เช่นหน่อไม้ใส่ซุปไปเฮ็ดแหนมหน่อไม้ ทำแหนมหน่อไม้ก็ได้นะแต่ต้องต้มก่อน แหนมหน่อไม้ก็อร่อยเหมือนกันนะ ประมาณนี้ทุกคน ปั๊บ สี่หน่อ มีหลายเติบเลย อ่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แล้วพี่น้องเคียนหน่อไม้ <laughs> พอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆ